นี่8 องศาเอง สบาย
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอุเอโนะนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ
ลงอีกทางหนึ่ง ซึ่ง
ตี 5:45 นะครับ
จะเป็นทางเข้าสถานีเพราะว่าทางที่ปกติเราเดินเข้ากันเนี่ย เขาเป็นประตูไว้อยู่เข้าไม่ได้ วิ่งกันแล้ว เนี่ยวิ่งกันแล้วดูดิ ใช้แค่บัตร JR ไม่ต้องใบจองไม่ต้องใช้ แต่เราแค่ดูว่าเราอยู่แถวไหนฮะแหละจำเพราะจำไม่ได้ตอนนี้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่เราพาสวมาด้วยนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่พวกเรา
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบรถไฟ
ได้มีโอกาสนั่งชิงคังเซ็นกันครับ
เพราะนั้นเราต้องมาเช็ครอบก่อนสำคัญมาก
และสถานที่ที่เราจะไปนั่นก็คือ Gala yuzawa ครับ และเป็นการลุยหิมะครั้งแรก
401 ป่ะใช่ป่ะ
ของพวกเราเลยครับ
ทานิกาวะ19 on time อยู่ใช่ไหมกาล่ายูซาวะ
การขึ้นรถไฟชิงคังเซ็นในครั้งนี้นะครับพวกเราใช้ตั๋ว
9ถูกนะ
tokyo ไว
เหมือนเดิมวิธีการเหมือนเดิม
pass นะครับซึ่งผมเนี่ยต้องจองล่วงหน้าประมาณ 3 วันนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าถ้าไปจองใกล้ๆเนี่ยเราจะมีที่นั่งเหลือหรือเปล่า
เหมือนเดิมนะไป ไม่ใช้ตอนลงครับ
และขบวนที่เราขึ้นนะครับก็คือทานิกาวะ
จาก 19 ตรงไป
401 นะครับรถออก 6:42 นาทีครับ
นี่เต็มเลย
ตรงเวลามากอย่าสายอย่าเลทนะครับ
นี่ของกินบานครับเบนโตะที่ว่าอูเพียบเลย
และภายในรถไฟขบวนนี้นะครับ ทุกคนสามารถนำของมาทานได้นะครับ แต่ว่าเช้าๆแบบนี้พวกเรายังไม่ค่อยหิวกันก็เลยไม่มีใครซื้ออะไรมาเลยนะครับ
9 โอเค นี่เราจะนั่นไหมเนี่ย อ่า
พอได้ที่นั่งนะครับ พวกเราก็เตรียมเข้าสู่ sleep mode นะครับ เพราะว่าหนักกันมาหลายวันละ เพราะนี่คือหิมะแรกของพวกเราครับ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ไม่รู้จะเจออะไรบ้าง ออมแรงกันดีกว่าครับ
ใช่ครับ นะครับ สถานีกาล่า อ้าวแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนไม่เป็นไร เตรียมตัวให้เรียบร้อยใส่ถุงมือ <coughs> เตรียมใส่ฮู้ดด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันตกใส่หัว เดี๋ยวเราจะไป อะไรอยู่แต่ว่าอย่าขึ้นไปก็น่าจะเจอเลย น่าจะอุ่นเลยมั้ง Welcome to Gala yuzawa อยากเข้าห้องน้ำมากเลย ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก่อนเลย เข้าเถอะ
To the
อ่า
chance. And from that take the バルシュリフト。これですね。 Okay. So this and this.
อืม โอ เค
So we have to use gondola to go to this one
Yes.
อ่า
and then use this one, right?
Here, the last time is afternoon 3 o'clock.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ถ้าเพื่อนๆมี JR Pass นะครับอย่าลืมแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยเพราะว่า JR Pass เนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดในการซื้อตั๋วกอนโดล่าแล้วก็ตั๋วสำหรับลิฟต์เพื่อที่จะไปเล่นสกี
บาร์ชู
ตามจุดต่างๆ
Thank you very much.
ได้ด้วยนะครับ
Have a nice day.
You too.
ไหนชมหน่อยสิ อ่า นี่
กอนโดล่าเล่นได้ทั้งวัน แต่ไอ้ที่จะขึ้นไป Bell of Love อะได้
ไปคันทีเดียว
เดียวก็คือขึ้นแล้วลงแล้วจบเลย
うん。
อ่ะ
นี่นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะมากนี่เรามาเช้าๆนะ
หลังจากซื้อตั๋วกอนโดล่าและโบโรนชูสำหรับ
เรามาเช้าๆอ่ะไป
Bell of Love แล้ว อันดับต่อไปนะครับเราก็ต้องไปเช่าอุปกรณ์ในการเล่นหิมะของเรากันครับ
รีบไปก่อนที่คนจะเยอะ ของกินมี
พอเจอบันไดเลื่อนนะครับ เพื่อนๆก็เลี้ยวขวาก็จะเจอป้าย
สแกน QR code อันนี้
QR code ขนาดใหญ่ที่ทางกาล่าเตรียมไว้ให้เราครับ
ก็ทำแบบฟอร์ม ลงชื่อว่าไป
พอสแกน QR code เข้ามาแล้วนะครับ
ได้ครับ
เขาก็จะให้เราใส่รายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการจะเช่านะครับ
นี่เขามีวิธีบอกอยู่นี่
พอเพื่อนๆกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปชำระเงินที่ตู้อัตโนมัติที่อยู่ด้านหลังกันครับ
ก็สองคนไป รีบทำก่อนที่คนจะมาเยอะ ดูดเรียบร้อย
แค่นี้ก็ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอเค confirm ถูกต้อง พอเรียบร้อย โอเคแล้วก็ได้นี้ต่อเดี๋ยวต่อไปเราพี่ปาล์ม ได้เป็นนี้จ้าแล้วเราก็จะไป รับอุปกรณ์
เมื่อได้เอกสารยืนยันการเช่าแล้วนะครับ
ตัดแถวไป
จากนั้นเราก็ไปต่อคิวเพื่อรับของกันเลยครับ
ต้อง ไปที่ไหนเนี่ย
ตอนที่เราไปนะครับคิวก็ยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่เพราะว่าเรามาช่วงเช้าครับ ถ้าช่วงบ่ายนี่ไม่อยากจะคิดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เดินไปสบายๆชิวๆไปนะครับ
ไป Six people
น่ารักจัง
ฮะ แต่ว่าคราวนี้เราต้องฝากรองเท้าแล้วล่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์มาให้นะครับ
โอเค
เราก็อย่าลืมตรวจดูว่าตรงตามที่เราลงทะเบียนจองไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สภาพของเป็นยังไงบ้างชำรุดเสียหายตรงไหนไหม จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้าใครกังวลว่าอุปกรณ์ที่เช่ามาจะไม่พอดีกับตัวเรานะครับ
ใช้ได้ 9 โมง
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ หลังจากได้อุปกรณ์แล้วเพื่อนๆก็ลองให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันไม่พอดีก็ไปเปลี่ยนที่จุดบริการที่ทางกาล่าจัดไว้ให้ครับ
โอเค
เมื่อเราได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเช่าตู้ล็อกเกอร์ในการเก็บของที่เราไม่ได้ใช้ของที่จะเป็นอุปสรรคในการลุยหิมะของเรานะครับ
นี่แหละ นู่น
พอขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เราก็จะเจอห้องล็อกเกอร์ครับ
อ๋อซื้ออย่างนี้ไง
เอาจริงๆครับพออยู่หน้างานนะผมก็งงในการใช้ล็อกเกอร์มากต่อให้ผมดูรีวิวมาเยอะๆแล้วก็ตามนะฮะ
นี่ล็อกเกอร์นี่
พออยู่หน้างานจริงๆงงครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็จะผ่านไปได้ครับ
งงนะ
ไม่ต้องกังวลนะครับทุกคน
5,000เท่าไหร่ไม่รู้ 5,300 53นู่นอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
53 534เมื่อกี้53เลยนะ
5365 6นี่65 How to use ครับ ระเบียบมากขึ้นนะ ข้างบนก็มี มีห้องน้ำนะ นี่
พอได้ขึ้นกอนโดล่าก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรามีโอกาสได้เจอหิมะแบบเต็มๆเลยครับ
โอ้
เลยนะเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว อันเนี้ยได้ทั้งวันเลยค่ะจนถึง3 โมงครึ่ง นี่มันต้องที่น้ำไม่ต้องกิ่งเป็นแบบหิมะเกาะอะ
ที่เป็นก้อนใหญ่ๆเขาจะเรียก snow monster โอเค ถึงแล้ว ในนี้มีของกินหรือว่าจะไปนู่นเลยก็ได้ อ๋อ โอเค
มาแล้วมีโอกาสนะเนี่ย อย่าลากกันเดี๋ยว
ไปนะไปนะ อ่ะระวังนะ
และอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะครับก็คือการเดิน
ระวังขวานะครับระวังขวาพวกสกีกำลังมาระวังขวาด้วยนะ
บนพื้นหิมะ และการเดินไปขึ้นโบลนชูไปยังจุดต่างๆนะครับ เพราะในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยจะมีการเล่นสกีอยู่ตลอดเวลา แล้วการเล่นสกีบนพื้นที่ลื่นๆเนี่ยครับการที่จะเบรกจะหยุดเนี่ยมันค่อนข้างยาก
ไป โอเค ไป
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับ
เขาเบรกยากเขาเบรกยาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครต่อคิว อ่ะไป โอเค อ่ะตามเส้นนี้เส้นนี้ โอเค อ่ะไปนั่งอึ๊บ อ่า ระวัง ขาปล่อยได้เลยนะระวังนะ นั่งผิดด้านด้วย อุ้ยสูงเลย <laughs> ถ่ายยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ เละเละเละเทะเละเทะ โอเค นี่ครับใกล้ถึง Well of Love ละ มาครับ เดี๋ยวพอถึงแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ฉีกออกขวานะนี่ถ่ายพี่ปาล์มได้ อุ๊บเออ ฉีกออกขวานะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอถึงเส้นก่อนนะ แล้วก็ฉีกมันนะ อึ๊บ ถึงยัง ไป ระวังระวังนะพ่อนะไปทางขวานะโอเคไปทางขวาพ่อใจเย็นใจเย็น โอเค
ตอนนี้นี่เดินหลังเส้นนี้ โอเคตอนนี้เรากำลังมาที่ Bell of Love นะ เอาใครอยากนอนมาเลย แม่อยากนอนไหม ละเอียดเหลือเกินนี่ครับ สองชาวเขาผู้ไม่ย่อท้อความหนาว แต่ผมน็อกไปแล้ว
แล้วถ้าใครนะครับชอบใช้มือถือถ่ายคลิปนะฮะอย่าปล่อยให้มือถือของคุณเจออากาศที่เย็นจัดนานเกินไปเพราะอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วมากและอาจทำให้มือถือของเราน็อกได้และกว่าจะกลับมาใช้งานได้เนี่ยก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับอย่าลืมดูแลมือถือของคุณให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับ
สั่นกระดิ่งก่อน โอ้จะเห็นวิวแต่ว่า โอ้ย นี่ครับกำลังขึ้นไปที่ Bell of Love นะ นี่เรายังเห็นวิวอยู่เห็นวิว สวยงาม นี่หิมะตกหนักมาก
เคยมีโอกาสได้ดูแต่รีวิวของคนอื่นๆนะครับพอคราวนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้มาดูเองได้มาเห็นกับตาตัวเองเนี่ยมันประทับใจจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยนะครับ แล้วยิ่งใครพาญาติผู้ใหญ่มาและเป็นครั้งแรกของพวกท่านเนี่ยผมว่าสิ่งนี้เนี่ยมันยิ่งมีความหมายกับพวกท่านมากๆเลยล่ะครับ
อย่านะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ